แคหมู where's พี่แจ็ค
แพ้ เอ ไอ ว่ะ
เออเออเออ
เอาชอบ แค่หมูเราสู้สิคะลูกทำไมเราไม่สู้อ่ะถ้าแค่หมู แค่หมูไม่ยอมสู้เอาชอบพี่แจ๊ค
แค่หมูนั่งลงสวัสดีครับ นั่งลงสวัสดีครับ
So cute.
นั่งลงสวัสดีครับ
So bad. Don't move, don't move.
แย่งซีนเลย เราจะไม่ยอมแพ้ เอ ไอ นะลูกนะ
ปล่อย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 
I put it on the floor.
โอเค
แต่ว่าคุณแม่ตัด
Take it.
ตัดขนสั้นๆเลย
Take it. Please take it.
สบาย
Here, right here, right here. Right here, right here, right here, right here. Right here. Right here, right here.